โรงพยาบาล ห้าสิบ พรรษามหาวชิราลงกรณ์ ได้พัฒนาระบบการบันทึกทางการพยาบาลในรูปแบบ IPD Paperless แทนการใช้ระบบการบันทึกทางการพยาบาลผ่านกระดาษ เพื่อลดภาระงานในการบันทึกข้อมูลโดยใช้ระบบดิจิทัลช่วยเชื่อมโยงและส่งต่อข้อมูลในการรักษาผู้ป่วย และแจ้งเตือนประวัติแพ้ยาผู้ป่วย จากเดิมระบบการบันทึกทางการพยาบาลผ่านกระดาษใช้เวลา สิบถึงสิบห้า นาทีต่อราย หลังจากเปลี่ยนมาใช้ระบบ IPD Paperless ลดระยะเวลาในการบันทึกลงเหลือเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้น ลดภาระงานด้านเอกสารและมีเวลาเพิ่มมากขึ้นในการปฏิบัติการพยาบาลต่อผู้ป่วย ลดความคลาดเคลื่อนในการรับคำสั่งแพทย์ และสามารถป้องกันการเกิดความคลาดเคลื่อนจากการสั่งใช้หรือบันทึกรายการยาไม่ชัดเจน ผู้ป่วยได้รับยารวดเร็วขึ้นจากเดิมที่ต้องจ่ายยาด่วนภายใน สิบห้า นาทีลดลงเหลือ เก้า นาที และทำให้ทีมสหวิชาชีพเข้าถึงฐานข้อมูลของผู้ป่วยได้ง่ายสะดวกรวดเร็วในการดูแลผู้ป่วยแบบองค์รวมได้อย่างมีประสิทธิภาพ